สวัสดีครับสุรสินพาโชคนะครับนำพาพี่น้องมาติดตามแนวทางสร้างประปางวดที่ผ่านมา ศูนย์หก เม็ดเดียว งวดประจำวันที่ สิบหก นี้เข้ามาไปตามน้ำกันนะครับ
สวัสดีครับเซียนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้บ่พอกันโดน เป็นจั่งใดกับงวดที่ผ่านมาครับ
อืม อ่าเขาแต่เลขวิ่งครับ
เขาแต่เลขวิ่ง
แม่น
วิ่งตัวเดียวมันบ่ครับ
วิ่งสองกับหก
สองกับหก หกมา
ครับแต่ว่างวดนี้มันจะวิ่งมีสามตัวพุ่นนี้
งวดนี้มีสามตัว
ครับเลขวิ่งมันจะมีสามตัวจะมีสองมีสามแล้วก็มีหนึ่ง
มีสอง มีสาม มีหนึ่งสำหรับงวดนี้ติ
ครับ ครับแต่ว่าผมว่ามันน่าจะหนึ่งกับสอง
คิดว่า
เอ้า คือได้ยินว่าฝันฝันอยู่ฝันว่าจังได
มีฝันนำบ่ครับงวดนี้
โอ้ยฝันว่าตั้งแต่ได้ขี่รถโดยสารรถโดยสารนั่นก็เลยรถโดยสารบ้านหนองผักแวนรถผู้ใหญ่บ้านนะครับขี่ลงไปภาคใต้ว่าซั่นคือสิไปเที่ยวทะเลอันพันน่ะ
<laughs> เที่ยวไกล
รถ
ครับ
รถโดยสารบ้านหนองแวนติ
รถโดยสารบ้านหนองผักแวนรถผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะรถคันนั้นล่ะ
อืม
บ่ทันไปเบิ่งทะเบียนมันอยู่
ได้บ่ทันรู้ทะเบียนเนาะ
ครับ
ฝันว่าแต่ได้ขี่รถล่ะติ
ก็ได้ขี่รถ
เซียนประปา
สิไปเที่ยว
เซียนสั่งเซียนประปาแล้วเนาะ
อืมเซียนช่างประปานี่ล่ะ
เรียนสร้าง
เซียนเซียนสั่งบ่มี
อืมบ่เป็นหยัง
ครับ
<laughs> เซียน
ฝันแค่นั้นบ่ครับ
ฝันเท่านั้นล่ะครับ
อืม เอาแต่เลขคำนวณเลขนี่ล่ะ
อ๋อเอา คำนวณให้
คำนวณ
เอาเขียนให้เบิ่งเลย
เขียนให้
เขียนให้เบิ่งเลยแม่นบ่
อ่าเอาแต่ตัวที่จับคู่แล้วก็ได้บ่เป็นหยัง
แต่ตัวที่จับคู่แล้วแล้ว
ครับวิ่งตัวใดเอาตัวใหญ่ๆ
เขียนเลขวิ่งลงนำในเซียนวิ่ง
วิ่ง ก็มีหนึ่ง
ตัวใหญ่ๆเด้อเด้อเซียน
มีสองแล้วก็มีสาม
ครับ อืม
วิ่งหนึ่งวิ่งสองวิ่ง
แต่ผม
มีตัวใดเด่นที่สุดเซียน
สาม
ผมว่าหนึ่งว่ะ
หนึ่งเด่นที่สุด
ผมคิดว่าหนึ่งให้ผมจับให้คู่เดียวเลยบ่
โอ้ยแฮ
โอ้
ก็
งเด็ดแล้ว
มั่นใจคู่เดียวเลยบ่
โอ้ก็แล้วแต่เซียนแล้วเนาะ
ความความรู้สึกซื่อๆ
ครับ
โอ้ความรู้สึกมา
ครับ
เอาแล้วแต่เซียนเด้อ
แล้วแต่เด้อ
มันก็สิมี
บ้งเอ่อ
จับเอาเอาเบิดซุตัวก่อนเนาะ
ครับ
ครับครับเดี๋ยวจะวงกลมเอาครับ
ก็มี
มีจักคู่ครับเซียน
มันสิมีเก้ากว่านี้งวดนี้
อืม
มันจะมีหนึ่งสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งแปด
ครับ
หนึ่งแปด
หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งหก
หนึ่งหก
เลขมาหนึ่งบ่เซียน
คิดว่าครับ
ค่ะ
ก็มีสอง
มีสอง
สามสองแปดโอ้สองแปดนี่เขาเฮ็ดเขารื้ออาคารนั่นที่มันถล่มเราก็แล้วเดะเนาะ
อืม
สอตงอ่ะ
ก็ตรงว่า
อ๋อ
สองศูนย์แล้วก็สองหก
ครับ หนึ่งสองสาม
สามก็มีสามสามสามแปดสามศูนย์แล้วก็สามหก
วันนี้มีเลขสิบสองหาง
ครับ
ตัวเด่นตัวนักเสี้ยนวงกลมเลยครับ มักตัวใดเอาปากกาแดง
ผมเอาสีเขียวเด้อ
เอาเอาปากกาแดงนะ
วงกลมเลย
อ๋อขอโทษขอโทษ
อ่า แดงแดงวงกลมพี่น้องยังเห็นชัดเจน
จังเด่น
จังเปลี่ยนคักเลย
เม็ดเดียวเลยบ่เซียน
เอาเท่านั้นแล้ว
หืม
เอาเท่านั้นแล้ว ผมสิซื้อเท่านี้ดิ
วงกลมหนึ่งหกแม่นบ่
ครับหลักร้อยผม
ตัวร่องตัวนั่นมีบ่บัดนี้ ตัวร่อง
ตัวร่องตัวร่องให้เบิ่งกันเด้อ
ครับ
จับสามตัวให้จักคู่ก็ได้เสี้ยนหันมี
สามตัวก็จับคู่เดียวหั่นแหล้ว
เน้นไปที่หก
อืมโอ้สามตัวคู่เดียว
คันตัวร่องมันก็เป็นตัวนี้ดิ
อืม
ตัวรองคือ
เออ
สองแปดสามแปดนั่นบ่ครับ
ครับ
แต่ว่าคันผมให้สามตัวผมเอาคู่เดียวเท่านี้แหล้ว
เขียนใส่นี่ก็ได้สามตัว
สามตัวบ่
ครับ
สามตัวนี่ให้ตัวเดียว
ให้ชุดเดียว
สามหนึ่งหก
ปากกาแดงขีดเส้นใต้จวดเลย
โอ้คักบ่พี่น้องเฮา
ครับ เจอแล้วพี่น้อง
สิ
เจอของแท้แล้วบัดนี้
สิคักบ่คักก็ฮอดมือมันออกพู้นเด้อ
โอ้เซียนเน้นให้หางเดียวเลยเนาะ
เอาคู่เดียวเท่านี้แหละครับ ตามสูตรมันซื่อๆ
ครับ มั่นใจร้ายปานใดเซียนงวดนี้ มั่นใจปานใด
ก็ห้าสิบห้าสิบนี่แหละครับ
ครับ
ห้าสิบห้าสิบ
เพราะว่า มันถึงเดือนพฤษภาแล้วมันจะห่างเดะ
ว่า
อืม
เดือนพฤษภามันจะห่างแต่ว่ามันก็เข้าอยู่ดอก
ก็เข้าอยู่ติ
ครับ
คันนั้นปกติมันเข้าช่วงต้นปีบ่เซียน
มันสิเข้าช่วงมกราถึงพฤษภา
อืมโอ้มันเป็นคือเป็นจั่งซั้นวะ
ส่วนมากมันจะเข้าพฤษภามกราถึงพฤษภา
มันเป็นเลขคำนวณเนาะ
ครับ ให้ยกรถบ่บัดนี้
เดี๋ยวอ่านให้ฟังแหน่เว้าให้ฟังแหน่ที่ไปที่มามาจั่งใดน้อเลข
ที่ว่า วันที่สิบหกพฤษภานี่ปีหกแปดนี่เลขมันออกมาผมก็ว่าเลขวิ่งก็มีหนึ่งสองแล้วก็สามครับ
เลขวิ่งมีหนึ่งมีสองมีสามบ่เซียน
ครับ
ค่าวิ่งทะแล่นนี่บ่เคยพลาดแมันบ่เซียน
มันก็มันก็บ่เข้ามางวดหนึ่งมันก็มาเข้าแล้วเดะ
ครับ
อืม
วันนี้มันก็
อืม
คิดว่ามันจะเข้าไปหน้าอยู่
ครับ
อันนี้ความคิดซื่อๆเด้อครับ
คิดว่ามันสิเข้าเนาะเราก็
ครับครับ
อืม
คิดว่าเพราะมันมันเป็นแนวทางเนาะเซียนเนาะ
แล้วผม มันก็มีครับ เลขมีมันก็มีหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหก
ครับ
สองสามสองแปดสองศูนย์สองหกสามสามสามแปดสามศูนย์สามหก
มีสิบสองหาง
มีสิบสองหาง
พูดถึงว่า ขอขออนุญาตถามเนาะถ้าเรา
ครับเชิญครับ
จับไปลงทุนทั้งหมดเนี่ยสิบสองหางนี่เป็นจั่งใดเซียน ส่วนมากสิเข้าบ่คันสิบสองหาง
ส่วนมากมันก็เข้าอยู่ครับ
ชุดเต็ม
บ่
ชุด
ชุดเต็มมันก็
เคยลด
ชุดเต็มนี่ส่วน
เข้าอยู่
ไม่
มากเข้าบ่ครับ
ครับ
ชุดเต็มนี่คือสิบสองหางเนาะ
สิบสองหางครับงวดนี้มันจะหลายตัวแหน่
สิบสองหางงวดนี้สิบสองหาง แต่บางงวดมันสิน้อยกว่านี้แม่นบ่เซียน
บางงวดมันจะน้อยกว่านี้ ถ้ามันเป็นเลขเบิ้ลมันจะน้อยกว่านี้
อ๋อ ถ้าเป็นเลขเบิ้ลสิน้อยกว่านี้ มีงวดนี้หลายแม่นบ่งวดนี้
งวดนี้หลายอยู่ สิบสองอยู่
สิบสองหาง ถ้าจับหมดทุกหางนี่คาดว่าบ่หลุดแม่นบ่เซียน ถ้าตามปกติแม่นบ่ครับ
ครับ ผมก็ว่าบ่หลุดแหล้วครับ
อืมแต่ที่จริงแล้วก็บ่หลายเดะคันพูดถึงว่าถ้ามันเข้าเนาะ
คันผู้เอามันก็บ่หลายแล้ว
อืม
คันผู้ซื้อเจ้าเดียวมันก็บ่หลายแล้ว
กลับบ่นี่เซียนเลขกลับบ่ส่วนมากกลับบ่
อยากให้กลับนำอยู่ครับ
อยากให้กลับนำอยู่ติ
อยากให้กลับนำอยู่ครับ แต่กันไว้
แต่ ตามสถิติที่มันออกมา มันออกตัวกลับหรือออกตัวตรงครับ
มันก็ไปได้ทุกด้านอยู่
ไปได้ทุกด้านติแต่ว่าแต่ว่าเข้า
ครับแต่ส่วนมาก แต่ว่าเข้าอยู่ ถ้าให้ผมเน้นให้ผมก็เน้นให้คู่เดียวเท่านั้นแหล้ว
อืมเซียนเน้นให้ตัวเดียว ตัวใดครับ
ครับ ผมให้สิบหก
ให้สิบหกตัวเดียวเท่านั้น
ครับ แต่ว่าแต่ว่ากันไว้นำแหน่เด้อ ปีนท้องไว้นำแหน่ หนึ่งเก้านำ
อืมครับ
อืม ครับเออ
ถ้ามีหลักร้อยก็เอาตัวเก่าหั้นล่ะใส่
หลักร้อยสามบ่ครับ
ครับ
เอาขอ
หลักร้อยสามหนึ่งหกนี่ล่ะ
ทั้งนี้ขอเนี่ยครับ ขอเบิ่งแหน่
ครับ
เอาเอาพี่น้องหนึ่งสองสามนะเป็นวิ่งนะครับเลขวิ่งเลขแล่นนะครับเลขขยันผู้มักวิ่งมักแล่น
ผู้มักวิ่งมักแล่นก็วิ่งเอา
สามตัวเม็ดเดียวสามหนึ่งหกหนึ่งหกเป็นตัวเด่น ตัวรองคือสองแปดกับสามแปด
ครับ
นะครับ
โอ้เซียนมักเซียนชอบที่สุดตัวใดก่ครับ
หนึ่งหกนี่แหละครับ
หนึ่งหกเลยครับ
ผมมักหนึ่งหกเลย
ถ้าเน้นให้เน้นให้หางเดียวแม่นบ่ครับ
ครับ เอาข้างเดียวนั่น
หนึ่งหก
กลับหัวนำแม่นบ่
กลับหัวนำครับ
หนึ่งเก้าด้วย
ครับ
หนึ่งหก หนึ่งหกอย่าลืมหนึ่งเก้าเด้อพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี บางท่านที่ว่า โอ้คือเลขคือหลายตัวแท้น้อแต่ว่าเซียนเพิ่นจับมาให้อันนี้คือชุดเต็ม ตามที่เซียนบอกว่าสถิติที่ผ่านมาถ้าชุดเต็มนี่หลุดยากครับ หลุดยากส่วนมากจะเข้านะครับ เอาถ่ายคลิปกับพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ ตอนนี้ก็ขอบคุณเซียนหลาย ๆ เด้อครับ ขอบคุณที่มาให้แนวทางครับครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ับ
ครับครับ
ค่ะ
เอาตามนั้นนะครับท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ
ตามนี้แล้วพี่น้องครับ
มักกะจัดขัดกระพานนะครับ
ประมาณค่ะ
ครับ
เอาขอบคุณเซียนขอบคุณพี่น้องเอฟซี
ไว้เพื่อเป็นแนวทาง
นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ